สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรน่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ รวมไปถึงก็มีการนำ iPhone หลายรุ่นนะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ท่านอยากจะดู iPhone รุ่นไหน หรือว่าอยากจะเช็คราคาก่อนซื้อนะครับสำหรับ iPhone ทุกรุ่น ท่านสามารถมากดติดตามช่อง เอ็มซ่า Channel ของเราไว้ได้เลยนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึงเราก็ยังมีการนำ iPhone หลายรุ่นนะครับ มาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน สั่งซื้อผ่าน ไลน์ แอดร้านของเรานะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ง่ายๆ กดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ ไลน์ แอดไว้ให้นะครับ ท่านกดแล้วลิงก์ก็จะเด้งขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มี iPhone หลายรุ่นไว้ให้ท่านได้เลือกซื้อกันทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ ท่านมีงบเท่าไหร่เข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามกับทางแอดมินของเราได้นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ยังไงแล้วฝากท่านที่สนใจนะครับ อยากจะอุดหนุนช่องของเรา อยากจะซื้อ iPhone จากเรานะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้ ทุกเครื่องมีประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดนะครับของ iPhone สอง รุ่นก็คือ iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus นะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้ร้านของเราก็ขายในราคาพิเศษนะครับ ยังไงท่านเข้ามาเลือกดูได้ ในเรื่องของราคาล่าสุดนะครับ iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus ทั้งการซื้อเครื่องเปล่าแล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปร ปัจจุบันในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ยังพอมีขายบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมสรุปมาให้ว่าค่ายไหนที่ยังมีขายอยู่นะครับ ส่วนการซื้อเครื่องเปล่านั้นมีขายทั้ง Lazada shopee นะครับ รวมไปถึงจากร้านของเราด้วย แน่นอนว่าคลิปวันนี้เราจะไม่เปรียบเทียบกันนะครับว่า iPhone 7 plus หรือว่า 8 plus เลือกรุ่นไหนดี แน่นอนถ้าจะเลือกก็แนะนำเป็น 8 plus นะครับ สามารถชาร์จไร้สายได้ กล้องดีกว่านิดหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าหลายอย่างจะใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือชิปการประมวลผลของ iPhone 8 plus เป็นชิปที่ใหม่กว่าทางด้าน iPhone 7 plus นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าก็จะสามารถใช้งานได้นานกว่าทางด้าน iPhone 7 plus นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างเครื่องแล้วก็อุปกรณ์มาให้ดูกันทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ เรามาดูกันที่ iPhone 7 plus กันก่อนนะครับ เครื่องที่ผมนำมาให้ดูวันนี้เป็นเครื่องจากร้านของเรานะครับ มีประกันให้ หนึ่ง ปี ราคา แปดพันเก้าร้อย บาท ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ มาดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันนิดนึงนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องมีลำโพงอยู่สองฝั่งนะครับ ตรงกลางเป็นรูไว้สำหรับเสียบสายชาร์จ เครื่องนี้ยังไม่ได้แกะซีลออกเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้มีปุ่มเปิดปิดเสียงอยู่ด้านบนนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ขอบของ iPhone 7 plus ก็จะเป็นสีเดียวกับฝาหลังของเขาเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง แล้วก็มีที่ใส่ซิมการ์ดใส่ได้หนึ่งซิมนะครับ เป็นแบบนาโนซิม ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ iPhone 7 Plus เป็นรุ่นแรกนะครับที่เป็นกล้องคู่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ซึ่งกล้องของเขาก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่สามารถถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้สำหรับ iPhone 7 Plus ตรงกลางของตัวเครื่องนะครับมีโลโก้ของ Apple นะครับแล้วก็ด้านล่างเขียนคำว่า iPhone นี่เป็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ เราจะไปกันเร็วนิดนึง ส่วนอุปกรณ์นะครับ ถ้าท่านสั่งซื้อจากเรามีมาให้ครบนะครับ อย่างแรกเป็นหัวชาร์จที่ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับ มีโลโก้ของ Apple อยู่บนหัวชาร์จด้วย แต่แน่นอนว่าการชาร์จก็อาจจะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากจะซื้อหัวชาร์จเร็วก็สามารถสั่งซื้อผ่านเราได้เช่นเดียวกัน ส่วนนี้เป็นหูฟังนะครับ เป็นแบบพอร์ต Lightning นี่ก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกันที่ตัดทางด้านรูเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลออกไปนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus สุดท้ายก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ที่มีมาให้ทั้งหมด เมื่อเปิดเครื่องใช้งานก็สามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ iPhone 8 plus เลยนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับ ราคาปัจจุบันก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหาซื้อได้ยากแล้วนะครับสำหรับเครื่องศูนย์ไทย ตอนนี้ที่เหลือก็จะเป็นเครื่องนอกแท้นะครับ เครื่องไทยแท้แล้วก็เครื่อง Refurbish ซึ่งรายละเอียดก็จะต่างกันไปนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือในการใช้งานนะครับ มีมาให้ครบสำหรับ iPhone 8 plus เครื่องนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ รายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันกับทางด้าน iPhone 7 Plus มาดูกันที่อุปกรณ์กันก่อนนะครับ มีหัวชาร์จเล็กๆเหมือนกันนะครับกับทางด้าน iPhone 7 Plus แล้วก็จะมีหูฟังแล้วก็สายชาร์จมาให้เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดก็เหมือนกันกับทางด้าน iPhone 7 Plus นะครับ ลองเปิดเครื่องดูก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้วสำหรับ iPhone รุ่นนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus แล้วก็ 8 Plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวท่านดูราคากันไปเรื่อยๆนะครับ อยากจะซื้อรุ่นไหน ดูคลิปจบก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada นะครับสำหรับ iPhone 8 plus เครื่องศูนย์ไทยนะครับ ประกันศูนย์หนึ่งปีเต็ม ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซึ่งก็จะมีบางสีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าบางทีสินค้าก็อาจจะหมดได้ ยังไงถ้าเขาเติมสินค้าเข้ามาเมื่อไหร่ ผมจะรีบอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูกันต่อสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ จากทางด้าน Lazada เป็นเครื่องโมเดลไทย มีประกันร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือน จากราคาปกติ หนึ่งหมื่น หกพันเก้าร้อย บาทนะครับลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ย้ำว่านี่เป็นเครื่องไทยนะครับประกันร้านไม่ใช่เครื่องศูนย์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตได้ผ่อนได้ทั้งหมด สิบ เดือนนะครับจ่ายเดือนละ หนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อเดือนท่านใดที่มีบัตรเครดิตก็สามารถเลือกผ่อนได้นะครับสำหรับ iPhone 7 plus ร้านนี้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันนะครับมีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีเต็มเราจะไปดูกันต่อที่ Shopee นะครับ iPhone 8 plus จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าวันที่ผมอัดคลิปสินค้าหมดนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีการเติมสินค้าเข้ามาอีกไหมสำหรับ iPhone รุ่นนี้ส่วน iPhone 7 plus จาก Shopee นะครับเป็นเครื่องนอกแท้มีประกันให้ หนึ่ง ปีแต่ว่าก็เป็นประกันร้านนะครับราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีให้เลือกสีสีนะครับซึ่งรายละเอียดยังไงแล้วท่านกดเข้าไปดูที่ลิงก์ก่อนถ้าร้านนี้สินค้าหมดหรือว่าไม่สามารถสั่งได้ผมจะมีลิงก์สำรองให้นะครับส่วนคนที่อยากจะสั่งซื้อ iPhone 7 plus แล้วก็ แปด plus จากร้านของเรานะครับวิธีการสั่งซื้อง่ายมากๆนะครับกดที่ลิงก์ ไลน์ แอดด้านล่างลิงก์จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วท่านก็เลือก iPhone รุ่นที่ท่านสนใจแล้วก็แจ้งกับทางแอดมินของเราได้เลยนะครับว่าอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนวันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดู สอง แบบนะครับเรามาดูกันที่เครื่องประกันศูนย์ไทยกันก่อนอย่างเช่น iPhone สิบเอ็ด นะครับราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท iPhone เอส อี สอง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ทุกเครื่องจะเป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยนะครับถ้าท่านซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหาสามารถเอาเข้าซ่อมหรือว่าเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ใกล้บ้านท่านได้เลยนี่เป็นนิยามของคำว่าเครื่องศูนย์นะครับส่วนเครื่องไทยแท้จากร้านของเราจะเป็นประกันร้านนะครับมีหลายรุ่นเช่นเดียวกันอย่างเช่น iPhone 8 plus นะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท iPhone แปด นะครับราคา แปดพันเก้าร้อย iPhone 7 plus นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันแล้วก็ iPhone เจ็ด นะครับ หกพันเก้าร้อย บาทถ้าท่านสนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone 8 plus ก็จิ้มที่ iPhone 8 plus ได้เลยก็จะขึ้นมาแบบนี้ท่านก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้นะครับส่วน iPhone 7 plus เมื่อจิ้มแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบรุ่นไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone ทั้งสองรุ่นนี้ปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเหลือแค่บางค่ายเท่านั้นที่มีให้เลือกครบทั้งสองรุ่นก็จะเป็นของค่าย ดี แท็ก นะครับมาดูกันที่ iPhone 8 plus กันก่อนมีส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับสำหรับ iPhone 8 plus ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทลูกค้าย้ายค่ายรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรมีให้เลือก สาม แบบแบบแรกรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน โปร แปดเก้าเก้า นะครับซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ทั้งสองโปรจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย บาทนะครับส่วน iPhone 7 plus เริ่มต้น สี่ พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับสำหรับแพ็กเกจรายเดือนก็จะเป็นเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะซื้อนะครับสามารถไปสอบถามกันได้ หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ ดี แท็ก ทุกสาขา ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะไม่มีสินค้าบางศูนย์นะครับยังไงท่านลองไปดูศูนย์ใกล้บ้านท่านก่อนก็ได้ ส่วนทางด้านค่าย True Move H นะครับมีขายเฉพาะ iPhone 7 plus นะครับความจุ สามสิบสอง กิก ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท แต่ว่าปัจจุบันก็จะมีบางสีเท่านั้นนะครับยังไงแล้วท่านไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งที่ศูนย์ True นะครับโอเคนะครับนี่เป็นการรีวิว iPhone 7 plus แล้วก็ iPhone 8 plus นะครับในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสินค้าก็อาจจะมีไม่ครบนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปร ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องเปล่าก็จะมีหลายแบบให้ท่านเลือก ท่านอยากจะซื้อแบบไหนก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป หรือว่ามีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ